สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 ครับ เจอกันวันนี้แอดมินต้องกราบขออภัยนะครับ มาในชุดสบายๆไปนิดหนึ่ง ก็นะเตรียมพร้อมครับสถานการณ์น้ำอะไรมาก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะขนนะครับ อ่ะ ประเด็นวันนี้ก็หลักๆนะครับ จะมาพูดคุยเรื่องของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ วันนี้ครบรอบ วันตรวจสอบสถานะครอบครัวนะครับ รอบที่ 5 สถานะไม่สมบูรณ์นะครับทำอย่างไรสถานะสมบูรณ์ทำอย่างไร แล้วก็รวมถึงนะครับจะไปสรุปคร่าวๆสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ปลายปี 66 นะครับที่มี สื่อใหญ่รายงานนะครับ สื่อใหญ่ทางสถานีโทรทัศน์ผู้สื่อข่าว มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ แต่ทางข้อมูลของภาครัฐเองเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรออกมานะครับ เพียงแต่ครม.เมื่ออังคารก่อนนั้น ได้อนุมัติงบกลาง 23,000 ล้านออกมานะครับ เกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชนเยียวยาพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมนี่แหละนะครับ อ่ะไปคุยกันเรื่องสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ใครที่ลงทะเบียน แล้วก็ดำเนินการแก้ไขข้อมูลนะครับ ตั้งแต่รอบที่ 1 2 3 มาก็คือเริ่มตั้งแต่ 5 กันยานะครับ 5 กันยาลงทะเบียน แล้วก็การตรวจสอบสถานะครอบครัวรอบที่1เนี่ยก็คือ 16 กันยาใช่ไหมครับหลายท่านก็แก้ไขสถานะเปลี่ยนเป็นสมบูรณ์แล้ว หลายท่านไปแก้ไข 2 รอบ 3 รอบ ตั้งแต่ต้นเดือนกันยา หรือว่าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการลงทะเบียน ป่านนี้ก็ยังไม่แก้ไขปัญหาหลักๆ คือหน่วยรับลงทะเบียนแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับ บริการและก็ดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ดี ที่ได้รับการแจ้งเข้ามานี่ก็มีอย่างเช่นอำเภอพลอำเภอพลเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะท่านผู้ชมพิมพ์มาแค่ว่าอำเภอพล แล้วก็หลายๆพื้นที่บางพื้นที่ก็ให้ประชาชนรอโดยมีการแจ้งว่าเดี๋ยวจะโทรตาม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรตามประชาชนรอตั้งแต่นู่นน่ะ14 กันยา ตั้งแต่ ช่วงต้นของการลงทะเบียน มาจนวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะ นะครับเอาละ แม้ว่านะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคณะกรรมการ คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเนี่ยเขาประกาศ ขยายนะครับระยะเวลาการลงทะเบียน จากเดิมสิ้นสุด 19 ตุลาเป็น 31 ตุลาคม ซึ่งนั่นก็ทำให้ นะครับทำให้อะไรทำให้กรอบระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลาของการตรวจสอบสถานะ ครอบครัวเนี่ยมันขยับ นะครับขยับไปเป็น 11 พฤศจิกา นะครับ 11 พฤศจิกายนนี่คือการตรวจสอบสถานะของการลงทะเบียนรอบสุดท้ายแต่ท่านผู้ชมสามารถไปแก้ไขข้อมูลได้ นะครับ จนถึง17 พฤศจิกายน อันนี้ท่านผู้ชมสามารถดูในเว็บไซต์ได้นะแอดมินเอาขึ้นมาให้ดู ภาพพื้นขาวทางด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นตารางในช่วงของการลงทะเบียน นะครับที่มีการขยายเพิ่มเติมจากเดิม7รอบเป็น9รอบ นะครับจากเดิม7รอบเป็น9รอบรอบที่9นะครับแถวล่างสุดคือผู้ที่ลงทะเบียนในช่วง20ตุลาคม นะครับขออภัยครับ28ตุลาคมถึง31ตุลาคม นะครับ รอบที่9ก็จะไปตรวจสอบสถานะเนี่ย วันที่11พฤศจิกายน65ทีนี้ภาพพื้นสีเหลืองอ่อนทางด้านซ้ายมือนะครับ มีรอบแก้ไขข้อมูล2รอบก็คือรอบที่10แล้วก็รอบที่11นะครับ รอบที่10แล้วก็รอบที่11เนี่ย เป็นรอบ ของการแก้ไขข้อมูลเท่านั้น นะครับซึ่งท่านผู้ชมจะต้องรอฟังอย่างเดียว ไปแก้ไขข้อมูลแล้วก็รอฟังอย่างเดียว แล้วถามว่าวันสุดท้ายของการแก้ไขข้อมูลที่เราจะไปอำเภอไปหน่วยลงทะเบียนต่างๆเอาเอกสารต่างๆไปยื่นแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ย วันที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมดูตามภาพซ้ายมือนะครับภาพพื้นสีเหลืองตัวหนังสือสีแดงจะระบุเอาไว้ชัดเจนว่า หาก ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบสถานะ การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนนะครับ จะต้อง ดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จด้วยตนเอง ภายในวันที่17พฤศจิกายน2565ไม่ใช่วันที่11นะครับ วันที่11พฤศจิกาเนี่ยตามรอบที่9ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตามรอบที่9เนี่ยวันที่11คือวันตรวจสอบสถานะครอบครัว ของการลงทะเบียน ก็คือลงทะเบียนสิ้นสุดนี่คือ31ตุลาใช่ไหมครับที่เขาขยายเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนในช่วง28 29 30 31ตุลาเนี่ยก็ไปรอตรวจสอบสถานะวันที่11ของใครไปตรวจสอบสถานะวันที่11พฤศจิกา นะครับไปตรวจสอบสถานะครอบครัววันที่11พฤศจิกาถ้าขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านยังสามารถไปแก้ไขได้จนถึง17พฤศจิกาก็ขยายไปอีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับเพราะนั้นรอบท้ายๆเนี่ยก็จะงวดหน่อยกรอบระยะเวลาก็จะช้าหน่อย นะครับ แล้วก็สำหรับ รอบที่10กับรอบที่11ภาพทางด้านซ้ายมือพื้นสีเหลืองอ่อนนะครับรอบที่10กับรอบที่11เนี่ยจะแบ่ง การแก้ไขข้อมูลแล้วก็การประกาศผลเนี่ยเป็น2ส่วนก็คือคนที่ไปแก้ไขข้อมูลนะครับคนที่ไปแก้ไขข้อมูลวันที่1พฤศจิกาถึง3พฤศจิกาเนี่ย ก็ไปรอฟังผลวันที่ 11 พฤศจิกาเหมือนกัน อันนี้เป็นรอบแก้ไขนะครับไม่เกี่ยวกับคนที่ลงทะเบียนใหม่ แล้วก็รอบสุดท้ายรอบที่ 11 จะเป็นคนที่ไปแก้ไขข้อมูล 4 พฤศจิกาถึง 17 พฤศจิกา ก็ไปรอฟังประกาศผลเนี่ย 25 พฤศจิกา นะครับนี่คือ รอบของการประกาศผลสถานะครอบครัวซึ่งนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ ไปตรวจสอบสถานะแล้วนะครับขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านจะต้องดำเนินการแก้ไข ถ้าท่านไม่แก้ไขก็เท่ากับว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนแล้วท่านจะเสียสิทธิ์ไปเลยท่านจะไม่ได้ถูกส่งข้อมูลเข้าไปสู่กระบวนการคัดกรองคุณสมบัติ 8 ข้อในช่วงปลายปีนี้ซึ่งจะประกาศผลในช่วง กลางเดือนมกราคม 66 นะครับใครที่ขึ้นสถานะไม่สมบูรณ์ต้องไปแก้ไขให้แล้วเสร็จไม่เกิน 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับนั่นคือคนที่ สถานะไม่สมบูรณ์ ส่วนคนที่ลงทะเบียน สมบูรณ์แล้วนะครับขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ไม่ต้องดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นให้อยู่เฉยๆนะครับให้อยู่เฉยๆรอติดตามข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรแล้วก็ไปรอฟังประกาศผลคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม 2566 นะครับนี่คือคนที่ลงทะเบียนสมบูรณ์ทีนี้ย้อนกลับมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็จะมีหลากหลายกลุ่มหลากหลายคนลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากอะไรก็ว่ากันไปซึ่งคำแนะนำจากผมเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยเริ่มไปตั้งต้นที่อำเภอดู เขาเรียกว่าอะไรดูสาเหตุว่าไม่สมบูรณ์เพราะอะไรเขาจะมีบอกถ้าท่านผู้ชมก็ไปตรวจสอบสถานะเนี่ยเขาจะบอกเลยการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แล้วก็ด้านล่างบอกเลยเนื่องจาก ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสให้ข้อมูลบุตรไม่ถูกต้อง นู่นนี่นั่นเป็นภิกษุสามเณรอะไรก็ตามมีอยู่9สถานะ นะครับถ้าท่านผู้ชมมั่นใจว่าข้อมูลที่มันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือแม้ว่ามันจะตรงกับความเป็นจริงแล้วเราให้ข้อมูลในการลงทะเบียนไม่ตรงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะลงทะเบียนทางเว็บหรือที่หน่วยลงทะเบียนท่านต้องเอาเอกสารไปดำเนินการแก้ไขมีคู่สมรสก็เอาทะเบียนสมรสไปยืนยัน นะครับถ้าคู่สมรสเสียชีวิตแล้วก็เอาใบมรณบัตรไปยืนยันไปอัปเดตที่อำเภอว่าเอ๊ะเขาแทงเรื่องออกหรือยังนะครับตามคลิปที่ผมบอกไปนั่นแหละมันมีบางอำเภอ นะครับมันมีบางอำเภอบางเขตเนี่ยไม่แทงเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตออกทำให้สถานะของคู่สมรสมันยังค้างอยู่ว่ามีคู่สมรสทั้งที่คู่สมรสเสียชีวิตเป็นหลายสิบปีแล้วกรณีหย่าก็เหมือนกัน บางท่านหย่าไปหลายสิบปีแล้วก็ยังขึ้นว่ามี ครอบครัวอยู่ทั้งที่หย่ากันไปแล้วมีใบหย่าก็ให้ท่านเอาใบมรณบัตรใบหย่าพวกนี้เนี่ยไปแจ้งที่หน่วยลงทะเบียนแต่ผมแนะนำว่า ให้ไปเริ่มต้นที่ว่าการอำเภอเพราะฐานทะเบียนราษฎร์อยู่ตรงนั้น แล้วถ้าหากอำเภอไหนมีปัญหา นะอำเภอหรือสำนักงานเขตไหนมีปัญหาผมแนะนำ นะครับถ้าท่านผู้ชมประสานไปที่ สำนักงานคลังจังหวัดแล้วคลังจังหวัดไม่สามารถดำเนินการอะไรได้หรือท่านเห็นว่า อำเภอหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผลักภาระให้กับประชาชนให้ท่านผู้ชมทำตามนี้นี่เบอร์โทรกรมการปกครองส่วนกลางให้ท่านผู้ชมโทรเข้าไปแจ้งปัญหาเลยว่าที่ว่าการอำเภอนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นนายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่ของที่ดูแลเรื่องทะเบียนราษฎร์เนี่ย ของอำเภอนี้ มีคำแนะนำประชาชนแบบนี้เนี่ยมันชอบ ด้วยกฎหมายหรือว่ามันเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องหรือเปล่า ให้กรมการปกครองรับรู้ปัญหาของ อำเภอ ไม่ต้องกลัวครับ นายกประกาศเปล่าๆโดยเฉพาะเหตุหลังเหตุเกิดที่หนองบัวลำพูเนี่ยนายกยิ่งชัดเจนว่า จะต้องบริการพี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกันแจ้งปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐ ทำงานไม่ ตรงไปตรงมาหรือไม่บริการพี่น้องประชาชนอย่างดี มีหน้าที่อะไรคือทำแบบ ปัดปัดไปทีแบบขอไปทีเหมือนไม่อยากเอาภาระอะไรนะ โทร มีทั้งสายด่วนนะครับสายด่วนกรมการปกครองโทร1548หรือเบอร์โทรศัพท์02 221 0151ถึง8นะครับ0151โทรไม่ติดก็โทร0152 0152โทรไม่ติดก็0153ไล่ไปจนถึง0158เปลี่ยนแค่ตัวสุดท้ายนะครับนี่เบอร์กรมการปกครองผมขึ้นให้ อำเภอไหนมีปัญหาโทรไปแล้วก็บอกเลยว่าปัญหาที่ทางเจ้าหน้าที่อำเภอแนะนำแบบนี้1 2 3 4มันถูกต้องไหมให้กรมการปกครองเนี่ยเขาช่วยวินิจฉัย เพราะบางอำเภอเนี่ยบอกว่า จดทะเบียนที่ไหนจดทะเบียนสมรสที่ไหนก็ต้องกลับไปแก้ไขที่เดิม ทั้งที่กรมการปกครองเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรล่ะเขามีหนังสือลงมาตั้งแต่ช่วงถ้าผมจำวันที่ไม่ผิดคือ21 22 กันยา จากอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยมีหนังสือด่วนที่สุดลงมายังหน่วยงานในสังกัดก็คืออำเภอสำนักงานเขตนี่แหละให้ดำเนินการรับแก้ไขข้อมูลของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอำเภออะไรในประเทศนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องเดินทางกลับไปภูมิลำเนา เพราะทุกวันนี้ฐานข้อมูลเนี่ยมันลิงก์ถึงกันหมดแล้วยกเว้นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่อำเภอไม่ทำงาน คนตายไม่แทงเรื่องออกคนเขาหย่าแล้วไม่บันทึกเข้าคอม แล้วก็บอกว่าทำไมประชาชนไม่เก็บทะเบียนใบหย่า ถ้าจะมีข้อกำหนดว่าประชาชนห้ามทำใบหย่าหายห้ามใบทะเบียนสมรสหายแล้วจะมีข้อกำหนดระเบียบของกรมการปกครองเรื่องขอคัดสำเนาทะเบียนราษฎร์ได้ยังไง นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อำเภอท่านควรจะภาคภูมิใจในชุดสีกากีของท่าน ที่ได้ดูแลประชาชน ไม่ใช่เอะอะก็ผลักไสไล่ส่งให้ไปตรงนู้นไปตรงนี้แต่พวกท่านนั่งกระดิกขาอยู่ในห้องแอร์ เกลียดมาก กับเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำงานแบบนี้ใครที่ชมใครที่ทำดีเราก็ต้องชื่นชมต้องสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ใครที่มันทำไม่ดี เอาแต่สวมหัวโขนไปวันๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องประณาม นะโทรแจ้งกันไปเลยครับแล้วเดี๋ยวดูว่ากรมการปกครองเดี๋ยวดูว่ากระทรวงมหาดไทยจะดำเนินงานหน่วยงานในสังกัดยังไง นี่คือคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ต้องดำเนินการแก้ไข นะครับให้แล้วเสร็จภายใน 17 พฤศจิกายน 2565 มีปัญหาเรื่องทะเบียนราษฎร์ไปอำเภอแล้วไม่ได้รับการดูแลอย่างดีโทร ช่วยกันแจ้ง โทรตรงนี้ไม่ติดก็โทรศูนย์ รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของรัฐบาลโทรเลข14ตัว1111โทรเข้าไปร้องเรียนอำเภอไหนมีปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานไหนมีปัญหาโทรเข้าไป ต้องช่วยกันครับพี่น้องประชาชนต้องช่วยกัน ผมคนเดียวคง ไม่สามารถทำให้มันเกิดพลังการเปลี่ยนแปลงใดๆได้ นะครับ แล้วก็ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือกำลังเตรียมการที่จะลงทะเบียนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันไม่ได้หย่าและตามตัวไม่เจอนะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วก็คือทางกระทรวงการคลังเสนอครม.มีมติออกมาว่าให้ คนที่ตามตัวคู่สมรสมาหย่าหรือมากรอก ให้ข้อมูลในแบบฟอร์มไม่ได้เนี่ยนะครับให้ท่านดำเนินการ ใช้หนังสือประกอบการพิจารณา แนบประกอบกับแบบฟอร์มการลงทะเบียนซึ่งหนังสือประกอบการพิจารณามีอยู่2แบบ แบบที่1ใช้สำหรับกลุ่มเปราะบางก็คือคนที่อายุ60ปีขึ้นไปนับถึงวันที่19ตุลาคม65และผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ นะครับนี่คือกลุ่มเปราะบางใช้หนังสือประกอบการพิจารณาแบบที่1ซึ่งจะต้องมีลายเซ็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยด้วย นะครับลงนามในตอนท้ายแล้วก็แนบเอกสารไปกับแบบฟอร์มยื่นไปพร้อมกันแล้วก็มีพยาน2คนนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อายุต่ำกว่า60ปีและไม่ได้เป็นผู้พิการไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ใช้แบบหนังสือประกอบการพิจารณาแบบฟอร์มที่2ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยลงนามในหนังสือประกอบการพิจารณาแต่ต้องมีพยาน2คนต้องครบทั้ง2คนนะครับแล้วทั้ง2แบบพยานที่จะเอามาเซ็น จะต้องบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับจะต้องบรรลุนิติภาวะแล้วไม่เป็นคนวิกลจริตไม่เป็นคนที่ศาลมีคำสั่งว่าให้เสมือนไร้ความสามารถและไม่เป็นผู้พิการทางหูก็คือไม่หูหนวกไม่เป็นใบ้แล้วก็ไม่พิการทางสายตาทั้งสองข้างก็คือตาบอดทั้งสองข้างเนี่ยเป็นพยานไม่ได้แต่ถ้าบอดข้างเดียวเนี่ยเป็นพยานได้ นะครับนี่คือข้อกำหนดของคนที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอ ทีนี้สำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอเนี่ยทำยังไงต่อหลังจากที่ท่านลงทะเบียนไปแล้ว นะครับถ้าเกิดว่าการลงทะเบียนของท่านสมบูรณ์ท่านก็ไปรอตรวจสอบ ในช่วงเดือนมกราคมเหมือนกลุ่มอื่นๆ กลุ่มเปราะบาง ไม่ต้องทำอะไรถ้าลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วก็ถ้าประกาศผลแล้วท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ท่านก็แค่ดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารของรัฐ3แห่งกรุงไทยออมสินธกส.แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มอายุต่ำกว่า60 ปีประชาชนทั่วไปเนี่ย หากว่าท่านลงทะเบียนผ่านแล้วท่านต้องดำเนินการ2อย่างนะครับ1คืออันดับแรกเลยท่านต้องมีเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งเนี้ย เรารู้แล้วว่าอย่างหนึ่งก็คือใบหย่า ใบสำคัญหย่าก็คือใบหย่านั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่มีใบหย่า ข้อกำหนดเขาใช้คำว่าหรือนะครับหรือเอกสารที่กระทรวงการคลังกำหนดไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ได้กำหนดออกมาว่ากระทรวงการคลังจะใช้ หนังสืออะไรอาจจะเป็นหนังสือ ที่ได้รับการยินยอมหรือได้รับความเห็นได้รับการรับรองจากเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยอีกก็ได้ แต่ตอนนี้ แน่ๆเลยคือใบหย่าเพราะนั้นในช่วงนี้ใครหย่าได้ก็ต้องหย่าสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องของคู่สมรสตามตัวไม่เจอนะครับแต่ถ้าคู่สมรสตามไม่เจอจริงๆผมไม่แน่ใจว่าจะไปฟ้องส่งฟ้องศาลได้หรือเปล่าซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายและใช้ระยะเวลาไอเนี้ยผมก็ยังมองว่ามันเป็นการผลักภาระให้กับประชาชนอยู่ดีก็รอนะครับท่านผู้ชมยังไม่ต้องกังวลจนเกินไปเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังประกาศออกมาว่าถ้าไม่มีใบหย่าแล้วต้องใช้อะไร นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านคุณสมบัติทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ตามนี้นะเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของ ไปอำเภอแล้วไม่ได้รับการดูแลก็นี่ครับโทรไปเลยนะกรมการปกครองทั้งสายด่วน1548แล้วก็เบอร์โทร 022210151-8 นะครับในวันและเวลาราชการ ทีนี้ไปทิ้งท้ายกับเรื่องของมาตรการเยียวยาภาครัฐนะครับหรือเรียกว่าเยียวยาน้ำท่วมก็ว่าได้นะครับซึ่งตอนนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ช่องหนึ่งมีการประกาศมีการโพสต์ประกาศใน Facebook ส่วนตัวนะครับย้ำว่าเป็นการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว แต่ก็พอจะเชื่อถือได้เพราะว่าเป็นสื่อใหญ่มี connection มีความ สนิทรู้จักมักคุ้นกับ เจ้ากระทรวงนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงที่ก็น่าจะมีข้อความมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้แต่เราก็ต้องรอประกาศจากหน่วยงานภาครัฐโดยตรงที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรหรือแม้กระทั่งเสนอผ่านครม.แล้ว ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเคาะออกมาก็ค่อยมาว่ากันแต่ณตอนนี้ ที่แอดมินสามารถยืนยันฟันธงได้ 100% ก็คือว่า มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับมี มติอนุมัติงบกลางนะครับ 23,000 ล้านออกมาทีนี้ตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมีการแจ้งนะครับว่า งบ 23,000 ล้านเนี่ยแบ่งเป็น 6,000 เยียวยาน้ำท่วมนะครับเยียวยาน้ำท่วม รายละ 3,000 กับอีก 17,000 ก็อาจจะไปทำคนละครึ่งเฟสใหม่ ซึ่งถ้าเราดูจำนวนเงินคนละครึ่งเฟสใหม่ เราก็ยังไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังจะตีกรอบเท่าไหร่ นะครับตอนนี้คนละครึ่งเฟส5เนี่ยคนที่ใช้สิทธิ์น่าจะอยู่ประมาณ20กว่าล้านคน20กว่าล้านคนไม่แน่ใจว่าถึง25ล้านคนไหมถ้าอยู่ประมาณ24-25ล้านเนี่ย คงจะได้คนละประมาณ600ถึง800บาท วงเงินนะครับ600ถึง800บาทแต่ถ้าเกิด กระทรวงการคลังลดจำนวนสิทธิ์ลงโดยให้เปิดแบบแย่งกันใหม่หมดเลย ไม่ให้สิทธิ์คนเก่าละไม่ให้สิทธิ์คนเก่าไม่ให้เขาเรียกอะไร ไม่ให้อภิสิทธิ์คนเก่าอ่ะเหมือนเฟสที่ผ่านๆมา เปิดให้ลงทะเบียนใหม่แล้วกำหนดสิทธิ์แค่15ล้านสมมุตินะ15ล้าน15ล้านสิทธิ์ใครเร็วใครได้ อันเนี้ย อาจจะได้วงเงินสูงขึ้นอาจจะได้วงเงินสูงขึ้นอาจจะถึง 1,000 1,200 บาทแล้วแต่ นะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากแอดมินนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้มีการพูดถึงก็คือถ้าเกิดต่อขยายคนละครึ่งเฟสใหม่นะครับเป็นเฟส6เนี่ย เงินเพิ่มกำลังซื้อจะมีไหม ส่วนตัวผมเชื่อว่ามี ส่วนตัวผมเชื่อว่ามีเงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเนื่องจาก1บัตรสวัสดิการใหม่ยังไม่ประกาศใช้ครับ ผมว่าใช้อย่างเร็วนะบัตรสวัสดิการใหม่จะประกาศใช้อย่างเร็วคือกุมภา66อย่างเร็วนะครับกุมภา66อย่างช้าก็อาจจะล่าออกไป เพราะนั้นสวัสดิการบัตรสวัสดิการเก่ากับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ถ้ามีคนละครึ่งเฟสใหม่ก็จะต้องได้เงินเพิ่มกำลังซื้อด้วย แต่จะได้เมื่อไหร่ได้พฤศจิกาธันวาต่อเลยไหมเพราะของเดิมเนี่ยสิ้นสุดแค่ตุลา จะได้พฤศจิกาธันวาต่อเลยไหมหรือจะเว้นพฤศจิกาแล้วไป เพิ่มกำลังซื้อกับต่อคนละครึ่งเนี่ยในช่วงธันวา65แล้วก็ค่อมไปมกรา66เป็นไปได้ทั้งหมด แต่ตอนนี้คือเรารู้แค่ว่าโอเคมันมีงบประมาณออกมาที่จะเยียวยาแล้วไอ้เยียวยาครอบครัวละ 3,000 วงเล็บนะครับว่าเยียวยาน้ำท่วมไม่ใช่เยียวยาทั่วประเทศอันนี้ต้องตีกรอบออกมาก่อนใครไม่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมท่านอาจจะไม่ได้และนี่เป็นการเยียวยาของส่วนกลางไม่เกี่ยวกับบ้านเรือนเสียหายที่มีการสำรวจตรวจสอบเรื่องของอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยแล้วท่านก็ ขอรับการช่วยเหลือขอรับเงินอุดหนุนสนับสนุนช่วยเหลือจากภาครัฐผ่าน ท้องถิ่น นะครับผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านท้องถิ่นเสนอกันไปตามลำดับขั้นอันนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลืออีกต่างหาก ซึ่งผมก็เคยแนะนำมาแทบจะทุกปีว่าบ้านเรือนใครเสียหายไม่ว่าจะเกิดเหตุอัคคีภัยหรือไฟไหม้นะครับวาตภัยลมพายุหรืออุทกภัยคือน้ำท่วมหรือภัยพิบัติต่างๆให้ท่านพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานโดยการถ่ายทุกวันนี้มือถือมันมีถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้หรือไม่มีหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไปประกอบ ในคำขอรับการช่วยเหลือนะครับอันนี้คือคำแนะนำเพิ่มเติมเพราะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปมาตรการเยียวยา ปลายปี 65 มีแนวโน้มนะผมใช้คำว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแต่จะเยียวยาในรูปแบบใดใครได้บ้าง กลุ่มไหนจะต้องทำอย่างไรอันนี้รายละเอียดจากภาครัฐยังไม่มีออกมารวมถึงเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 กับไร่ละ700ของชาวนาด้วยนะครับยังไม่ได้เสนอครม.แต่อย่างใดมีแต่การรายงานจากสื่อจะเป็นสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็ตามเพราะนั้นทั้งหมดยังไม่เป็นทางการก็เดี๋ยวรอทาง รัฐบาลทางครม.เขาประกาศที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อยที่สุดกระทรวงการคลังส่วนกลางเนาะอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือปลัดกระทรวงการคลังโฆษกคลังออกมาให้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวจะนำมารายงาน confirm อีกทีหนึ่งว่ามีข้อเท็จจริงและมีแนวโน้มไปในทิศทางใดนะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันดูแลสุขภาพกันด้วยขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์น้ำไปด้วยกันทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะครับลมหนาวก็มาแล้วด้วยบางแห่งนะครับก็ดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บก็ยังมีอยู่นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ เหมือนมัน